มันจะเป็นยังไงครับถ้าผมให้ AI สร้างบ้านให้กับโมเมดซาลาห์ที่มีมูลค่ามากกว่า แปดร้อยสามสิบ ล้านบาทในบ้านเกิดของแกที่อียิปต์และ แปดร้อยสามสิบ ล้านบาทนี้มาจากค่าเหนื่อยเพียงแค่ หนึ่ง ปีของบังโมเท่านั้นเพราะตอนนี้บังโมรับอยู่ที่ปีละ สิบแปดล้านสองแสนปอนด์ซึ่งก็ตีเป็นเงินไทยราวๆ แปดร้อยสามสิบ ล้านนะครับผมและบ้านหลังนี้มันจะใหญ่เวอร์วังอลังการสมฐานะบังโมขนาดไหนก่อนจะไปเห็นอย่าลืมกดหัวใจกับคลิปนี้สักหนึ่งดวงแล้วไม่ต้องรอช้าไปดูเริ่มจากตัวบ้านกว้างๆก่อนนะครับผมและอยู่ใกล้กับพีระมิดแบบนี้นะโอ้โหแปดร้อยสามสิบ ล้านมันก็ต้องใหญ่ประมาณนี้แหละและต่อที่ห้องรับแขกครับใครมาถึงบ้านบังก็ต้องได้ห้องรับแขกแบบนี้นะครับผมโอ้โหเป็นเราเราไม่กล้าเดินเข้านะไม่รู้จะอยู่ตรงไหนนะใหญ่เกินซึ่งมาถึงแล้วก็ต้องรับประทานอาหารกันหน่อยนะครับผมและห้องครัว feel แบบนี้นะและเห็นวิวอย่างนี้ด้วยโอ้โหโคตรสุดแต่ขอคั่นแป๊บเดียวถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสร้างบ้านให้กับนักเตะคนไหนอีกก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะครับผมและที่สำคัญแชร์คลิปนี้ด้วยนะและต่อที่ห้องนอนรับแขกนะครับผมใครไปเที่ยวบ้านบังจะได้นอนแบบนี้นะอยากไปไหมซึ่งห้องนอนรับแขกไปแล้วอันนี้ห้องนอนของบังเองนะครับผมโอ้โหแปดร้อยกว่าล้านนะมันก็ต้องได้ห้องนอนแบบปังๆแบบนี้แหละและต่อที่หนึ่งห้องที่ขาดไม่ได้นะครับผมคือห้องฟิตเนสห้องออกกำลังกายนะและบังต้องออกกำลังกายตลอดเวลา